Swimsuit competition begins now.
Hey, that's my song! Hey, let's give it up for the semifinalists!
Okay, get ready. Nicaragua told us that she is a super fan of Miss Universe twenty twenty, Andrea Meza.
Nicaragua!
She got to meet her and was so excited she was literally shaking. My guess is that after tonight, Sheynnis is gonna have some super fans of her own. Work it, Nicaragua!
เชนิส อลอนดรา ปาลาซิออส กอร์นิโค หรือที่ผู้คนเรียกว่า Sheynis Palacios เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่กรุงมานากัว ประเทศนิการากัว เธอเป็นนางแบบและผู้ดำรงตำแหน่งนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นคนแรกจากนิการากัวที่ได้ตำแหน่งนี้ เชนิสเริ่มเข้าสู่วงการนางงามตั้งแต่วัยรุ่น โดยได้รับตำแหน่งมิสทีนนิการากัว สองพันสิบหก และเป็นตัวแทนประเทศเข้าร่วมการประกวดมิสทีนยูนิเวิร์ส สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเข้ารอบถึง สิบ คนสุดท้าย ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง เธอได้รับตำแหน่งมิสเวิลด์นิการากัว และเป็นตัวแทนการประกวดมิสเวิลด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเข้ารอบ สี่สิบ คนสุดท้าย ในปี สองพันยี่สิบสาม เชนิสได้รับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สนิการากัว และเป็นตัวแทนประเทศเข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเธอสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศได้สำเร็จ นับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่นิการากัวได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาล นอกจากความสำเร็จในเวทีนางงามแล้ว ปาลาซิโอสยังเป็นนักพัฒนาชุมชน และเคยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอีกด้วย